ดราม่าเดือดแรง แอฟทักษอรงานเข้า ขุดเรื่องอดีตถล่ม คาดเหตุคนจับจิ้นทิมพิธา แซะแรงทุกคำ จู่ๆก็มีงานเข้าซะอย่างนั้นค่ะสำหรับนางเอกสาวสวยแอฟทักษอรที่ล่าสุดมีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งนะคะผุดคลิปที่คาดว่าน่าจะทำออกมาเพื่อแซะสาวแอฟ หลังช่วงนี้มีข่าวถูกจับตา และคนแห่จิ้นกับทิมพิธาว่าที่นายกจนมีบางส่วนเกิดอาการไม่พอใจขณะที่เพจอรรถรสได้ออกมาสรุปดราม่าดังกล่าวไว้ด้วยว่า แก ฉันได้กลิ่นดราม่า ก็คือช่วงนี้มีคนทั้งขึ้นฟีดใน TikTok รวมถึง Twitter พูดถึงนางเอกท่านหนึ่ง ซึ่งอ่านแล้วก็รู้เลยว่าหมายถึงแม่แอฟคนสวยนั่นเอง โดยประเด็นดราม่านั้นก็มาจากเรื่องนี้ ในช่วงที่ผ่านมามีคนจับตาความสัมพันธ์ระหว่างแม่แอฟกับคุณว่าที่นายกของเรา แล้วในรายการแม่แอฟก็ขอบคุณคนที่มาจิ้นก็รู้สึกดีที่สร้างสีสันให้กับแฟนคลับ แต่ทีนี้พอกระแสแม่แอฟและพิธาจิ้นกันหนักมาก ทัวร์ก็เริ่มไปลงอีกฝ่ายก็คือภรรยาเก่า ทำให้แฟนคลับแบ่งออกเป็นสองฝั่ง ฝั่งหนึ่งก็คือออกตัวชี้ชัดว่าไม่ชอบแม่แอฟ ยังหยิบยกพฤติกรรมเก่าว่าแต่ก่อนแม่แอฟคบกับหมวดอ๋อ แต่พอไปออกรายการตีท้ายครัวเจอสงกรานต์ก็เลิกกัน ต้องเป็นคนแบบไหน ไม่พอตอนเลิกกับสงกรานต์ก็พยายามโยงว่าใครเป็นมือที่สามจนคนไปถล่มแมท ไม่วายแก นอกจากแม่แอฟจะโดนว่าแล้วในฟีดยังพูดถึงน้องปีใหม่ด้วยว่า ชอบเอาเรื่องผู้ใหญ่มาพูด เป็นเด็กแก่แดด ฉันว่าคำมันแรงไป ดราม่าก็จะประมาณนี้ งานนี้ก็มีชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆนานา ทีมแม่ก็เข้ามาปกป้องแม่แอฟ บ้างก็บอกว่าไม่ควรจิ้นตั้งแต่แรก บ้างก็บอกว่าไม่ควรไปยุ่งเรื่องของเขา คนจะรักกันเดียวเขาก็บอกเอง พอจิ้นแล้วมโนไปเองคิดไปเอง พอไม่พอใจก็ไปด่าเขาคิดเองเออเองจริงๆ ถ้าเขาจะชอบกันก็ไม่แปลก เพราะสถานะก็คือโสดทั้งคู่ ไม่มีใครที่สามารถทำให้ทุกคนบนโลกนี้พอใจได้หรอก เราคิดว่าคุณแอฟเขาทราบดี ไม่ว่าเขาจะมี action ต่อสถานการณ์เช่นไร ก็จะต้องมีผลกระทบกับอีกฝ่ายเช่นเดียวกัน การที่คุณแอฟจะตอบหรือจะไม่ตอบ หรือจะแค่ยิ้ม หรือบอกปัด มันก็เป็นสิทธิ์ของเขา ต้องย้อนกลับไปถามว่าการที่เขาแสดงออกเช่นนั้นมันไม่ถูกต้อง หรือมันแค่ไม่ถูกใจคุณกันแน่ เป็นต้น
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ